สวัสดีค่ะ นางสาวเรนูเล็กนิมิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางคนที ค่ะ ในพื้นที่ของเรานะคะ เป็นพื้นที่ควบรวมสองตำบลบางคนทีและยายแพง มีพื้นที่อยู่ ห้าพันสามร้อย กว่าไร่ แล้วก็เรามีสมาชิกอถลอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบสอง ครัวเรือนนะคะ สำหรับการจัดการขยะของเรามันมีด้วยกันหลายส่วนนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็ให้ครัวเรือนเนี่ยมีการคัดแยก คัดแยกโดยการฝังถังนะคะ ฝังถังอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ถัง ค่ะ ในส่วนของขยะรีไซเคิลนะคะ เดือนหนึ่งที่เราได้รับบริจาคมาเพื่อเอาไปทำกิจกรรมปันผักปันสุขนะคะ ซึ่งเราได้ทำ อาทิตย์ที่สองและอาทิตย์ที่สี่เดือนละสองครั้ง เอาไปซื้ออาหารแห้งต่างๆนะคะ เดือนหนึ่งก็นำไปจำหน่ายได้ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย กิโลนะคะ ซึ่ง สี่ร้อย กิโลเนี่ยมาจากชุมชนชาวบ้านเขาก็บริจาคมาให้เพื่อไปทำประโยชน์ต่อไปนะคะ ค่ะ ในส่วนของการจัดการเผาเอง เรามีเตาเผาขนาดย่อมนะคะ ขนาดเล็กๆ ซึ่งจัดการเผาเองเนี่ยวันหนึ่งก็ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อย กิโล เดือนหนึ่งถัวเฉลี่ยก็ประมาณ สอง ตันที่เราจัดการได้นะคะ ซึ่งค่ะ แล้วอีกกิจกรรมหนึ่งที่เรา มองว่าเป็นกิจกรรมที่ทำในส่วนของส่วนรวมมากๆก็คือเรื่องของลงแขกลงคลองนะคะ ลงแขกลงคลองเนี่ยเราก็จัดการกับวัชพืชครั้งหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม ตัน ที่นำวัชพืช จากคลองต่างๆนะคะ เพราะว่าทุกเดือนเราจะดำเนินกิจกรรมนี้ หมู่ละแต่ละหมู่นะคะ ทุกเดือนก็จะไล่ไป สิบสาม หมู่บ้านเราก็จะเป็น สิบสาม ใน สิบสาม รอบก็จะวนกันไปทุกหมู่บ้าน เพื่อที่จัดการกับ ผักตบแล้วก็วัชพืชอื่นๆค่ะ แล้วเราจะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ คนที่เขาทำถังเปียกเนี่ย เราจะมีจุดของถังน้ำหมักที่น้ำหมัก อี เอ็ม นะคะ ที่เราให้กลุ่มที่คนจ้างงานที่ได้รับการจ้างงานคนพิการเนี่ยของเขามาทำเอาไว้ให้ ใครที่จะเอาไปทำย่อยสลาย ในส่วนของถังเปียกนะคะ ก็สามารถที่จะมาขอฟรีได้นะคะ